สวัสดีครับ ผมชื่อฟรานซิสโก อายุ 35 ปีครับ ผมเป็นเกษตรกรมา 15 ปี ผมเป็นลูกค้าของไพโอเนียครับ เรายึดอาชีพเกษตรกรมาตั้งแต่รุ่นพ่อแม่ ผมคิดอยู่เสมอครับว่า ผมต้องสานต่อการเกษตรต่อจากพ่อแม่ ในการทำการเกษตรการวางแผนเป็นเรื่องสำคัญครับ แต่มันก็ไม่ง่ายเลยที่จะทำให้ทุกอย่างเป็นไปตามแผน โดยเฉพาะกับเรื่องอากาศและฤดูกาลที่เอาแน่เอานอนไม่ได้ แล้วก็ยังมีเรื่องของการระบาดศัตรูพืช ทั้งโรคพืชและแมลง ที่ทำให้ผมกังวลอยู่เสมอ เพราะมันส่งผลกระทบโดยตรงต่อผลผลิต และเพราะอาชีพเกษตรกรคือชีวิตของผมและครอบครัวครับ ผมจึงไม่ลังเลที่จะใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยที่สุด มาช่วยควบคุมทุกปัจจัยที่มีผลต่อการเพาะปลูก เพื่อให้ได้ผลผลิตที่มีคุณภาพ และได้ผลผลิตต่อไร่สูงสุด และนำไปสู่กำไรและการเติบโตของธุรกิจของเราครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันมาเรีย ฉันคือนักวิจัยประจำ CZ ในศูนย์พัฒนาเมล็ดพันธุ์พืชของคอเทวา ที่นี่คือศูนย์วิจัยระดับแนวหน้าด้านวิทยาศาสตร์การเกษตรของคอเทวา ที่มุ่งเน้นพัฒนาเมล็ดพันธุ์พืชที่ดีที่สุด โดยการทดลองกับเมล็ดพันธุ์แต่ละสายพันธุ์อย่างละเอียด ในพื้นที่ปลูก วิธีการปลูก การดูแลที่แตกต่างกัน เพื่อนำผลที่ได้มาพัฒนาต่อ เรามีกระบวนการทดสอบเข้มงวดที่เรียกว่า Passer ที่ทำให้มั่นใจได้ว่าเมล็ดพันธุ์ของเรามีคุณภาพ เพาะปลูกได้จริง มีประสิทธิภาพ ปลอดภัยต่อผู้ใช้และสิ่งแวดล้อม และถูกต้องตามหลักเกณฑ์ ผลิตภัณฑ์ที่ผ่านการตรวจสอบคุณภาพเท่านั้น จึงจะส่งไปจำหน่าย จุดมุ่งหมายสูงสุดของเรา คือการผลิตอาหารให้เพียงพอกับคนทั่วโลก พัฒนาการเกษตรให้ยั่งยืน คิดค้นรูปแบบการเพาะปลูกที่ดีที่สุด เพื่อให้เกษตรกรได้ผลผลิตต่อไร่สูงสุด และมีคุณภาพดีที่สุด ลูมิเจน คือเทคโนโลยีของสารคลุกเมล็ดพันธุ์ที่คิดค้นโดยคอเทวา เพื่อตอบโจทย์เกษตรกรที่ต้องการทั้งเมล็ดพันธุ์ข้าวโพดพันธุ์ดี และสารป้องกันกำจัดศัตรูพืชไปพร้อมกัน
ที่ไพโอเนียเรารู้ดีว่านี่คือการร่วมมือกันเพื่อสร้างวิถีใหม่ทางการเกษตรที่ดีขึ้นให้กับเกษตรกรทุกคน ด้วยความเชื่อถือมานานนับร้อยปีที่เราช่วยเกษตรกรควบคุมการเพาะปลูกและผลผลิตของตัวเองได้ วันนี้ด้วยลูมิเจนเทคโนโลยีสารคลุกเมล็ดฟรานเชสโกจะสามารถเริ่มต้นการเพาะปลูกได้อย่างมีประสิทธิภาพยิ่งกว่าเดิม และมั่นใจได้ว่าผลผลิตจะเพิ่มมากขึ้น โดยมีความเสี่ยงน้อยลงจากการทำลายของศัตรูพืช จึงมีผลผลิตต่อไร่สม่ำเสมอ นำไปสู่ความมั่นคงทางธุรกิจ และความสุขของครอบครัว เมล็ดพันธุ์คุณภาพจากไพโอเนีย ผสานเข้ากับเทคโนโลยีสารคลุกเมล็ด นี่คือผลลัพธ์ที่ดีที่สุดสำหรับการเพาะปลูกของคุณ เราเชื่อเสมอว่า การเติบโตที่ดีคือการเติบโตไปด้วยกัน ลูมิเจนจึงเป็นเทคโนโลยีที่จะนำความรุ่งเรืองมาให้คุณ